เริ่ม ช้าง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  เคยเห็นช้างหรือเปล่า เรียกว่างาง ยา
มีตาไง
อ่าร้องอีกรอบ
มีตาหางยาว
อ่าอีกรอบอีกรอบ
ไหนหูอยู่ไหนหู หูอยู่ไหนหู
มีหู
หูมี
มีหูมีตา
มีหูจับหูด้วย
มีหูมีตาหางยาว
หางไว้ใส่
อืม
ฮะ
หางยาว เอา เอาผ้าลง
เรียกว่าตายงวงเรียกว่างาง มีหูมีตาหางยาว เอ้าคนหาย
เอาผ้าลงดี
ช้าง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  อ้าว คนหาย คนหายไปไหน <laughs> อ้าว คนหายไปไหน เจ๊เอ๋ ไปทำจ๊ะเอ๋ตาสิ ทำจ๊ะเอ๋ตา
เจ๊
โอ้ย
ไหนไหน ไหน